สำหรับผมป่ามันคือหนึ่งในสถานที่ที่น่ากลัวมากครับภายในพื้นที่สีเขียวแสนสวยงามเบื้องหน้ามันกลับซ่อนความอันตรายไว้มากมายทั้งสรรพสัตว์เอ่ยที่สามารถทำร้ายคุณได้ตั้งแต่ใหญ่ๆแบบเสือยันเล็กๆแบบยุงบางทียุงอาจจะอันตรายมากกว่าซะอีกมีพวกลักลอบผิดกฎหมายล่าสัตว์ตัดไม้ปลูกพืชเสพติดพวกข้ามชายแดนนู่นนี่และแน่นอนการหลงป่าครับที่หากเราสุ่มสี่สุ่มห้าเข้าป่าโดยไม่มีไกด์และไม่เดินตามเส้นทางปกติเราก็เสี่ยงมากๆครับที่เราจะหลงป่าได้เป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้คุณไปพบกับความอันตรายที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้ทว่านอกจากเรื่องพวกนั้นแล้วมันก็ยังมีในแง่ของความน่าพิศวงอีกครับที่ผืนป่ามันได้ซ่อนเอาไว้ทำให้เรื่องเล่าต่างๆเกี่ยวกับป่ามันน่ากลัวน่าสนใจอิงตามตรรกะนี้มันคงหมายความว่าเกมที่เกี่ยวกับป่าคงน่าสนใจไม่แพ้กันกับ Dark Wood ครับ Dark Wood มันเป็นเกมจากทาง Acid Wizard ครับทีมพัฒนาเกมอิสระหรือที่เรียกกันว่าอินดี้ของโปแลนด์เป็นสตูดิโอเกมเล็กๆครับไม่ถึง10คนโดยตัวเกม Dark Wood มันคือเกมแนว Survival Horror ครับที่จะจับเราไปอยู่ในป่าปริศนาแห่งหนึ่งแถบโซเวียตบล็อกหรือ Eastern Bloc เป็นชื่อไว้เรียกกลุ่มประเทศที่เคยถูกปกครองโดยระบอบคอมมิวนิสต์โปแลนด์ก็คือหนึ่งในนั้น ทว่าป่าแห่งนี้มันไม่ใช่ป่าธรรมดาครับแต่มันมีปรากฏการณ์ประหลาดอยู่ที่ได้ทำให้ตัวมันขยายออกไปเรื่อยๆจนกลืนหมู่บ้านรอบข้างไปทั้งยังมีสิ่งมีชีวิตมีสัตว์ประหลาดโผล่มาด้วยโดยหลักๆตัวเกมจะแบ่งเป็น2เฟสด้วยกันครับกลางวันและกลางคืนที่ในตอนกลางวันนั้นเราจะสามารถออกจากที่ซ่อนเพื่อไปสำรวจจุดต่างๆได้หาทรัพยากรนู่นนี่จนเมื่อตกกลางคืนเราจะต้องหลบอยู่ใน safe house ครับเพื่อรับมือกับสัตว์ประหลาดที่พยายามบุกเข้ามาตัวเกม Dark Wood ปล่อยเป็น Early Access เมื่อช่วงกลางปี 2014 นะครับก่อนที่จะอัปเดตเป็นตัวเต็มในอีก 3 ปีถัดมาซึ่งตัวมันก็ได้รับความนิยมอย่างมหาศาลมากๆครับขายได้ไปมากกว่า 1.5 ล้านชุดโดยเฉพาะในกลุ่มของเกมเมอร์ที่หลงใหลในความสยองขวัญจากที่ตัวมันเป็นเกมที่มีบรรยากาศน่าพิศวงน่ากลัวเป็นอย่างมากครับสามารถทำให้ผู้เล่นหวาดกลัวได้โดยไม่ต้องใช้ jump scare ซึ่งหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้มันเป็นเช่นนั้นบางทีมันอาจมาจากแรงบันดาลใจก็ได้ครับตัวเกม Dark Wood มีศิลปินผู้กำกับและเกมดังๆมากมายเป็นแรงบันดาลใจอย่าง Fallout Dark Souls Zomboid ยันเดวิดลินช์และนักเขียนท่านต่างๆตรงนี้อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจคือแฟนเกมเนี่ยมักบอกว่า Dark Wood มันมีความเป็น Lovecraftian อยู่ครับจนหลายคนคิดไปว่า HP. Lovecraft ก็อาจจะเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจของพวกเขาเช่นเดียวกันแต่มันก็ช่างบังเอิญตอนที่ Acid Wizard พัฒนาเกมนี้ Lovecraft ไม่ได้อยู่ในสารระบบของพวกเขาเลยครับ แต่ทางนี้มันก็ไม่ได้หมายความว่าแฟนเกมเหล่านั้นจะคิดผิด เพราะเมื่อเราไปดูในเกมจริงๆ เราสามารถพบความ Lovecraftian ได้มากมายจากภายในนั้นครับ แก่นสารหลักจริงๆของ Lovecraftian มันหมายถึงสิ่งน่ากลัวที่เราไม่เข้าใจและไม่อาจเข้าใจได้ และป่าภายใน Darkwood มันตรงตามคำจำกัดความนั้นเลย เราไม่ทราบว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไง อะไรอยู่เบื้องหลัง แต่ที่รู้ๆคือมันไม่มีความเมตตาอยู่ภายในที่แห่งนี้เลย ซึ่งถือเป็นเรื่องน่าเสียดายมากๆครับ ที่ถึงแม้ตัวเกมจะประสบความสำเร็จ แต่ทาง Acid Wizard ก็ไม่ได้สานต่อเรื่องราวของพวกเขาแต่อย่างใด ที่ผมหามาได้ คือพวกเขาประสบกับปัญหา burnout ครับ จากการโหมงานหนักมากๆ ทั้งยังมีสภาพแวดล้อมการทำงานที่ไม่ค่อยดีนัก จนทำให้ชีวิตส่วนตัวของพวกเขาเนี่ยได้รับผลกระทบ ทางผู้พัฒนาเขาใช้คำว่า destructive เลยนะครับ มันเหมือนกับชีวิตของพวกเขามันถูกทำลาย มันเลยทำให้ทาง Acid Wizard ไม่สามารถสานต่อสิ่งที่พวกเขาเคยทำได้ครับ จนในที่สุดทาง Acid Wizard ก็ได้ปิดตัวลง แม้จริงๆ พวกเขาจะไม่ได้ใช้คำคำนี้ครับ พวกเขาบอกแค่ว่าพักอย่างไม่มีกำหนด แต่ทางนี้พวกเขาก็บอกเช่นกัน ว่าการที่จะปล่อยให้ Darkwood หายไปพร้อมกับพวกเขา มันก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดาย Acid Wizard เลยมอบมันให้กับทาง Hoot Horse ครับ เพื่อสร้างเป็นภาค 2 ออกมา Hoot Horse เป็น Publisher ครับ เจ้าเดียวกับที่วางจำหน่าย Manor Lord ก่อนที่ทางนั้นจะมอบ title นี้ให้ทางสตูดิโอ Ice Pick Lodge ได้พัฒนา สตูดิโอนี้คือที่เดียวกับที่ทำ Knock Knock นะครับ น่าจะเคยเห็นผ่านตากันมาบ้าง เรื่องราวคร่าวๆของ Darkwood มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในยุค 1980 ครับ ในตอนนั้นมันมีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นที่ป่าแห่งหนึ่งของโปแลนด์ เป็นปรากฏการณ์ที่ทำให้ป่าแห่งนี้ขยายตัวออกไปอย่างรวดเร็ว จนกินพื้นที่อาศัยของชาวบ้านในละแวกใกล้เคียง ทั้งยังมีโรคร้ายแพร่ระบาดพร้อมกันด้วย สังหารและแปรเปลี่ยนสิ่งมีชีวิตมากมายนับไม่ถ้วน ให้กลายเป็นสัตว์ประหลาดไป ด้วยเหตุนั้นครับทางรัฐบาลจึงจำเป็นจะต้องกักกันป่าแห่งนี้เอาไว้ และส่งทีมตรวจสอบที่เรียกกันว่า The Outsider เข้าไป พยายามหาสาเหตุ คอยตรวจสอบสถานการณ์ทว่าเหมือนกลุ่มของรัฐบาล พวกเขาจะประมาทป่าแห่งนี้เกินไปครับ ในคืนหนึ่ง The Outsider ได้โดนศัตรูโจมตีครับ สังหารสมาชิกเกือบทุกคนในทีม เหลือเพียงแค่ 2 คนเท่านั้น ซึ่งหนึ่งในนั้นคือตัวเราเอง ขณะที่อีกคนหายตัวไป ทว่าถึงแม้ตัวเราจะสามารถหนีมาได้ แต่ณตอนนั้นตัวเราก็บาดเจ็บสาหัสครับ จนทำให้เราสลบไประหว่างหนี ซึ่งไม่รู้ว่าโชคดีหรือโชคร้ายนะครับ ที่ตัวเราได้ถูกหมอคนหนึ่งมาพบเข้า ทว่าหมอคนนี้กลับไม่ใช่หมอที่เรานึกว่าเขาเป็น จากที่ตัวเขาเหมือนจะสติหลุดไปแล้ว พยายามหาทางหนีออกจากป่าแห่งนี้ หมอคนดังกล่าวได้จับเรามาสอบสวนครับ พร้อมกับฉีดสารอะไรบางอย่างเข้าร่างกาย ทำให้เราเห็นภาพหลอน ก่อนที่ไม่นานเขาจะหายตัวไป ปล่อยให้ตัวเราที่หลุดจากการคุมขังมาได้เผชิญหน้ากับภาพหลอนสัตว์ประหลาดบุกเข้ามาจากทั่วทิศทางซึ่งถือเป็นเรื่องปาฏิหาริย์มากๆครับที่เราสามารถหลบหนีออกมาจากที่แห่งนั้นได้เพียงแต่ณตอนนี้สภาพของเรามันไม่ดีเอาซะเลยครับอ่อนเพลียบาดเจ็บทำให้เราต้องสลบไปอีกครั้งหนึ่งแต่โชคดีหน่อยในคราวนี้เราได้ถูกช่วยเอาไว้ครับช่วยแบบช่วยจริงๆจากพ่อค้าคนหนึ่งที่เดินผ่านมาตัวเขาได้พาเราไปยังที่หลบภัยแห่งแรกของเรื่องครับอย่างไรก็ตามผมก็พูดไม่ได้เต็มปากว่าการรอดชีวิตณตอนนั้นมันถือเป็นเรื่องโชคดีนะครับสันนิษฐานกันว่าสารที่หมอฉีดเข้าไปภายในร่างกายเราในตอนแรกมันไม่ใช่สารหลอนประสาทธรรมดาครับแต่มันมีส่วนผสมของเชื้อที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ณที่แห่งนี้ด้วยที่นอกจากสารตัวนั้นมันจะทำให้ตัวเอกเห็นภาพหลอนแล้ว แต่มันยังทำให้จิตใจและความทรงจำของเขาผิดแปลกไปด้วยตลอดมาภายในตัวเรื่องที่เราพยายามหาทางออกจากป่าแห่งนี้ครับความจริงแล้วมันกลับตาลปัตรกันเลยเส้นทางที่เราเชื่อว่าจะพาเรากลับบ้านมันกลับเป็นเส้นทางที่จะพาตัวเราเข้าไปลึกเข้าไปยังใจกลางของป่าทมิฬแห่งนี้ต่างหากที่ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่างเลย จุดเริ่มต้นของโรคระบาดและการขยายตัวของป่าแห่งนี้มันสามารถย้อนกลับไปได้ถึงช่วงปี 1975 ครับในคืนของวันหนึ่งมันมีวัตถุส่องสว่างลึกลับตกลงมายังใจกลางของป่าแห่งนี้ใกล้กับหมู่บ้านแห่งหนึ่งและเริ่มการแพร่ระบาดของโรคปริศนาในทันทีทว่าในตอนแรกครับโรคระบาดดังกล่าวมันก็ยังไม่แสดงอาการจนทำให้พวกชาวบ้านใกล้เคียงคิดว่ามันก็เป็นแค่ดาวตกธรรมดาเหมือนที่เราเห็นอยู่บ่อยๆจนกระทั่ง 2-3 ปีให้หลังครับที่สิ่งผิดปกติมันก็ได้สำแดงออกมาเริ่มจากป่าไม้โดยรอบเติบโตเร็วอย่างน่าประหลาดจนทำให้ในช่วงปลายยุค 70 ป่าไม้ที่โตขึ้นมันได้ทำให้เส้นทางน้ำมันพังครับเกิดเป็นเหตุน้ำท่วมหมู่บ้านในเวลาต่อมามากไปกว่านั้นอาการของสิ่งมีชีวิตที่ติดเชื้อก็เริ่มสำแดงออกมาเช่นเดียวกันคาดกันว่าหมอที่เราพบในตอนแรกเขาคือหมอประจำหมู่บ้านครับที่ต้องรับเคสผู้ติดเชื้อมากมายซึ่งเขาคนเดียวก็ทำไม่ไหวครับทำให้เขาไม่สามารถช่วยทุกคนไว้ได้จนเกิดเป็นความแค้นที่ชาวบ้านมีต่อเขาและหลังจากนั้นไม่กี่ปีครับทางรัฐบาลโปแลนด์ถึงยื่นมือเข้ามายุ่งสั่งให้มีการกำจัดกวาดล้างสิ่งปนเปื้อนทุกอย่างตั้งแต่ปศุสัตว์ยันบ้านเรือนใครที่ยังปลอดเชื้อเนี่ยก็พาอพยพกันออกไปและสร้างเป็นด่านกักกันขึ้นมาทว่าไม่นานครับทุกอย่างมันก็ถูกป่ากลืนไปหมดตัดขาดพื้นที่แห่งนี้กับโลกภายนอกซึ่งไม่นานหลังจากนั้นเลยครับมันก็คือช่วงเวลาที่ตัวเรากับ The Outsider เข้ามาเกี่ยวข้องตัวกลุ่มของเราเนี่ยได้ทำการขุดอุโมงค์หลายแห่งครับและคอยตรวจสอบทุกอย่างภายในป่าตลอดเวลาแต่ก็เพื่อป้องกันความเสี่ยงของการแพร่กระจายมันเลยทำให้เรากับกลุ่มปฏิเสธที่จะช่วยผู้รอดชีวิตทุกคนครับและสังหารใครก็ตามที่พยายามเข้าใกล้ตัวอุโมงค์ ในส่วนของตัวเชื้อโรคนี้ ตัวมันเป็นเหมือนกับเชื้อราครับ เป็นสปอร์ที่ลอยอยู่กลางอากาศ สามารถแพร่กระจายเข้าสู่สิ่งมีชีวิตได้ทุกรูปแบบ ตั้งแต่มนุษย์ สัตว์และพืช แต่ที่น่าสนใจคืออาการของเชื้อราในมนุษย์นั้น มันจะแตกต่างกันไปครับ อย่างเวลาการแสดงอาการเนี่ย ที่บางคนจะแสดงอาการออกมาไม่กี่วันหลังติดเชื้อ ขณะที่กว่าบางคนจะแสดงออกมา มันก็นานเป็นปีเลย ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วครับ มนุษย์ที่ติดเชื้อราพวกนี้ จะแสดงอาการเป็น2แบบหลักๆ แบบแรกคือการถดถอยทางสติปัญญาจนกลายเป็นคนเถื่อน หรือที่ในเกมเนี่ยเรียกกันว่า Savage อาการของคนเหล่านี้จะเห็นได้ชัดครับ จากความหมกมุ่น ชอบอยู่ในที่ชื้น ชอบแช่โคลน กินเห็ด กินเปลือกไม้ แสดงอาการประสาทหลอน ได้ยินเสียง ได้เห็นสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง นอนไม่หลับ ไม่อยากอาหาร พร้อมกับมีพฤติกรรมที่รุนแรง อาจสูญเสียความสามารถในการเขียนไปเลย จนถึงสูญเสียความสามารถ เป็นเหมือนกับสัญชาตญาณในการดูแลตัวเองให้ปลอดภัยครับ ขณะที่อีกแบบหนึ่งพวกเขาจะถูกเชื้อรานี้ทำให้กลายเป็นสัตว์ประหลาดไปครับ เรียกกันว่าพวกชอมเปอร์ ในเกมจะมีอยู่2แบบครับ Red กับ Black ซึ่งผู้ติดเชื้อที่เข้าข่ายประเภทนี้ อาการของพวกเขาจะเริ่มจากเส้นผมหลุดร่วงครับ ปวดหัว วิงเวียนศีรษะ บ้านหมุน ประกอบกับสติปัญญาถดถอย แต่จะช้ากว่าแบบแรกครับ จนในที่สุดเชื้อราก็จะทำให้ร่างกายกลายพันธุ์ไป ซึ่งจากการสังเกตการณ์มันเชื่อได้ว่า ระหว่างกระบวนการนี้ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นมันมหาศาลมากๆครับ จน host คงสติไว้ไม่ไหว ทำให้พวกเขาตกอยู่ในสภาวะโคม่าชั่วขณะ หลับลึกขณะที่ร่างกายก็แปรสภาพไปเรื่อยๆ ข้อสังเกตสำคัญของการติดเชื้อนี้ คือณจุดหนึ่งครับ เหล่าผู้ติดเชื้อจะมีความรู้สึกอยากกลับบ้าน แต่แทนที่พวกเขาจะเดินทางไปบ้านตัวเอง บ้านที่พวกเขาอยากกลับไป มันดันเป็นใจกลางของป่าแห่งนี้แทน และเมื่อไปถึงที่นั่น พวกเขาก็จะได้กลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า Sleepers ตกอยู่ในวังวนแห่งความฝันขณะที่ร่างกายก็โดนป่ากลืนกินและตายไปในที่สุด มาถึงตรงนี้น่าจะสงสัยกันบ้างแล้วว่าใจกลางของป่ามันคืออะไรกันแน่ สิ่งที่ตกลงมาณใจกลางป่าแห่งนี้แน่นอนครับ มันไม่ใช่อุกกาบาตธรรมดา แต่มันก็ไม่ใช่แค่สปอร์ เชื้อราจากนอกอวกาศเช่นเดียวกัน ดวงไฟที่ตกลงมาณใจกลางของป่าแห่งนี้ มันทรงพลังกว่านั้นมหาศาลครับ เพราะมันคือตัวตนอะไรบางอย่าง ที่เราไม่อาจบอกได้ว่ามันมาจากไหน หรือต้องการอะไร เรายังไม่ทราบเลยครับ ว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่มิติความเป็นจริงเดียวกับเราหรือเปล่า สิ่งเดียวที่เรารู้คือเจ้านี่ต้องการกลืนกินทุกอย่างครับ โดยเจ้าสิ่งนี้นั้นมันไม่มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการครับ นอกจากสมญาที่เรียกกันว่า The Being ต่อจากนี้ผมจะเรียกมันว่าเจ้าสิ่งมีชีวิตละกันนะครับ ข้อมูลส่วนใหญ่ของเจ้าสิ่งมีชีวิตตัวนี้นั้น มันเป็นปริศนาครับ เราทราบแค่ว่ามันมาถึงโลกเมื่อราวสิงหาคม ปี 975 ลักษณะเป็นดวงแสงคล้ายอุกกาบาตที่ตกลงมาณใจกลางของป่า Darkwood โปแลนด์ เราสามารถเห็นภาพการมาของมันได้ จากภาพวาดของ NPC ตัวหนึ่งครับ โดยเจ้าสิ่งมีชีวิตนี้ได้เปลี่ยนป่าโดยรอบให้กลายเป็นบ้านของมันครับทำการชอนไชรากไปทั่วพื้นที่ กระจายของเหลวคล้ายเลือดออกไป ตัวของเหลวนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับ ตัวมันมีลักษณะคล้ายกับยางของต้นยางพารานะครับ ที่มีสีขาวทำหน้าที่เป็นเสมือนกับการเจริญเติบโต และการซ่อมแซมตนเองของเจ้าสิ่งมีชีวิตทว่าลักษณะเฉพาะของสสารสีขาวดังกล่าว คือการที่ตัวมันมีความสามารถในการลอกเลียนครับ ในตอนที่เจ้าสิ่งมีชีวิตชอนไชรากของตัวเองไปทั่วบริเวณป่า มันก็ได้ทำให้ตัวของเหลวสีขาว เริ่มเลียนแบบทุกสิ่งทุกอย่างโดยรอบครับ โดยรอบป่ามันจะมีอะไรนอกจากต้นไม้ เป็นกระบวนการที่รวดเร็วอย่างน่าเหลือเชื่อครับ คาดการณ์กันว่าณช่วงเวลาที่ตัวเอกมาถึง 85% ของต้นไม้ทั้งหมดภายในป่าแห่งนี้ มันคือต้นไม้ที่ถูกของเหลวสีขาวนี้เลียนแบบขึ้นมาครับ และไม่ใช่แค่นั้น ความสามารถในการเลียนแบบของสสารสีขาว มันเป็นปัจเจกมากๆครับ ที่นอกจากมันจะเลียนแบบต้นไม้ได้แล้ว มันยังสามารถเลียนแบบสร้างเป็นสิ่งมีชีวิต พวกแมลง สัตว์ แน่นอนมนุษย์ หรือแม้แต่สิ่งอนินทรีย์ต่างๆขึ้นมาได้ พวกดินหรือหินเป็นต้น โดยสิ่งเลียนแบบพวกนี้มันจะถูกเรียกว่าเรพิก้านะครับ ซึ่งจากความสามารถนี้มันก็ค่อนข้างพูดได้ว่าสสารสีขาว ตัวมันสามารถเลียนแบบได้ทุกอย่างเลยครับ อย่างไรก็ตามการเลียนแบบที่เกิดขึ้นมันจะเป๊ะไหม อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เพราะโดยส่วนใหญ่แล้ว สิ่งที่ถูกเลียนแบบขึ้นมา มันจะมีตำหนิให้สามารถแยกแยะได้อยู่ หลักๆก็คือสีครับที่ของเลียนแบบพวกเรปิก้า พวกมันจะมีสีซีดกว่า และมีพื้นผิวที่ไม่เรียบเนียนนัก หรือไม่ก็ในกรณีของของแข็งที่สิ่งเลียนแบบ มันก็อาจจะนิ่มๆกว่าที่มันควรจะเป็นทว่าจุดอ่อนหลักจริงๆ คือการที่ของเหลวดังกล่าว หรือเจ้าสิ่งมีชีวิต มันไม่สามารถแยกแยะระหว่างสิ่งมีชีวิต กับสิ่งไม่มีชีวิตได้ครับ ถ้ายิ่งสิ่งเหล่านั้นอยู่ใกล้กันแล้ว ตัวมันก็ยิ่งแยกยากขึ้นไปอีก มันเลยทำให้บางครั้ง ตัวเลียนแบบที่ถูกสร้างขึ้นมา มันจะมีลักษณะเป็นการผสานกันในระหว่างสองสิ่งครับ แต่อย่างไรก็ตาม ผมก็พูดได้ไม่เต็มปากจริงๆนะครับว่า สิ่งนี้มันคือจุดอ่อน เพราะภายในป่าทางเขตที่เป็นหนองบึงสวัมเราสามารถเห็นได้ครับว่าพวกซาเวจได้ทำการสร้างโต๊ะหมู่บูชา เป็นศาลเจ้าที่เคารพบูชาความสามารถนี้ของเจ้าสิ่งมีชีวิต จากที่พวกซาเวจมักจะนำร่างมนุษย์กับสิ่งอื่นไปวางอยู่ด้วยกัน เพื่อให้เจ้าสิ่งมีชีวิตตัวนั้นทำการผสานสร้างตัวเลียนแบบที่ไม่สมบูรณ์ขึ้นมา เลยทำให้บางทีความสามารถนี้อาจมาจากความตั้งใจของมันก็ได้ครับ ซึ่งสิ่งมีชีวิตและศัตรูส่วนใหญ่ที่เราเจอตลอดการเอาชีวิตรอด มันก็เกิดมาจากความผิดพลาดนี้ครับทำให้เราเห็นว่าพวกมันเป็นเหมือนกับอะไรบางอย่าง ที่ผสมปนเปกันไปหมด อย่างเช่นมนุษย์ทากที่เกิดจากร่างมนุษย์ที่เสียชีวิตไปแล้ว ผสานเข้ากับทากที่เขากินเข้าไปจากความหิวโหย ในตอนที่เขาตาย รากและสสารสีขาว จึงสร้างตัวเลียนแบบที่ผสานเจ้าของร่างกับหอยทากในท้องขึ้นมาครับ หรือไม่ก็อีกตัวหนึ่ง Wolfman ที่เกิดจากร่างของนายพรานมนุษย์ และหัวของหมาป่า อารมณ์เหมือนเป็นหัวกวางที่ถูกสตาร์ฟเอาไว้ครับเป็น trophy หรือแม้แต่พ่อค้าขายของครับที่ช่วยเราไว้เขาก็คือ Replica เหมือนกันเป็นตัวเลียนแบบที่ถูกสร้างขึ้นมาไม่ใช่จากใครที่ไหนครับตัวเราเองในตอนที่ตัวเอกโดนพวกซาเวจจับมัดกับต้นไม้หลัง The Outsider โดนโจมตีในช่วงนั้นครับขณะที่ตัวเอกหมดสติจะตายแหล่ไม่ตายแหล่รากไม้มันก็ได้สร้าง Replica ของตัวเอกขึ้นมาแต่ไม่ทราบว่าด้วยสาเหตุอันใดตัวเอกสามารถรอดจากตรงนั้นมาได้ถ้าสังเกตดีๆนะครับตัวพ่อค้าจะมีลักษณะเหมือนกับมนุษย์ที่ผสมกับชุดกักกันเชื้อโรคซึ่งเป็นสิ่งที่ตัวเอกสวมขณะโดนโจมตีถ้านั่นยังไม่ชัดพอในตอนที่เราค้นร่างของพ่อค้าหลังจากที่เขาเสียชีวิตเราจะพบสิ่งของที่เหมือนกับเรามากๆครับอย่างบันทึกที่เราใช้ตลอดทั้งเกมจนถึงกุญแจเปิดอุโมงค์หมายเลข 21 นอกจากนี้ Replica อีกตัวหนึ่งที่น่ากลัวมากๆมันคือต้นไม้พูดได้ครับที่คาดกันว่ามันเกิดจากการประสานกันของคนหลายคนที่ได้เสียชีวิตไปขณะอัดกันอยู่ในห้องใต้ดินของกระท่อมหลังหนึ่งโดยนอกจากความสามารถนี้ตัวของเหลวสีขาวดังกล่าวยังมีความสามารถในการเหนี่ยวนำไฟฟ้าได้อีกด้วยนะครับอย่างในตอนที่มันสามารถควบคุมหอวิทยุภายในบริเวณได้ในตอนนั้นมันก็สามารถใช้วิทยุที่อยู่ที่นั่นเป็นตัวกลางในการสื่อสารกับผู้คนภายใน Darkwood แห่งนี้ได้ด้วยพฤติกรรมทุกอย่างของเจ้า The Being มันเหมือนเป็นสัตว์นักล่าครับที่พยายามล่อเหยื่อให้เข้ามาหาตนเองที่เราเห็นในธรรมชาติก็จะเป็นพวกแสงหรือน้ำหวานแต่กับเจ้าสิ่งมีชีวิตนี้มันเป็นการติดเชื้อราอย่างที่ว่าไปครับคือสาเหตุหลักที่ทำให้ผู้ติดเชื้อต้องการจะไปณใจกลางของป่ามันเป็นเพราะว่าพวกเขาได้ยินเสียงเรียกครับลักษณะคล้ายกับเสียงของผู้หญิงเรียกให้กลับบ้านที่เมื่อเหยื่อหลงกล ตกหลุมพรางมันก็สายเกินไปแล้วครับจากที่เจ้าสิ่งมีชีวิตมันได้เปลี่ยนพื้นที่โดยรอบให้กลายเป็นกับดักทั้งทางที่ลาดชันทำให้ไม่สามารถปีนไปไหนได้สร้างเป็นอุโมงค์ที่สามารถปิดเองได้เมื่อมีคนเข้าไปและเมื่อไปถึงใจกลางคนพวกนั้นก็จะเคลิ้มและหลับไป นำเรามาสู่คำถามสำคัญครับทำไมต้องหลับ การหลับและความฝันถือเป็นหนึ่งใน mechanic ที่สำคัญมากของตัวเกมครับที่เมื่อเราดำเนินเรื่องราวต่อไปมันจะมีบางช่วงครับที่เหมือนเราตกอยู่ในภวังค์เหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนแรกใน prologue ทั้งหมดนี้มันมาจากสารที่เราถูกฉีดเข้าไปครับเจ้าสิ่งนั้นมันถูกเรียกว่า essence เป็นสิ่งที่ถูกปรุงขึ้นมาจากวัตถุดิบสารพัดเราสามารถสร้างได้เช่นเดียวกันเพราะหน้าที่หลักของตัว essence นี้มันคือการปลดล็อก skill ให้กับตัวเอกครับโดยเราจะสามารถฉีดได้สูงสุด 8 โดสนะครับอย่างไรก็ตามการฉีด essence เข้าร่างกายมันก็มาพร้อมกับข้อเสียครับนอกจากข้อเสียด้านลบของ skill แล้วภาพหลอนก็คือหนึ่งในนั้นที่มันจะทำให้สิ่งที่เราเห็นกับความเป็นจริงมันสวนทางกันเลยอย่างเจ้า Black Chopper ที่ผมพูดไปในโรคระบาดอันนี้มันเชื่อกันว่า Black Chomper ส่วนใหญ่ที่เราเห็นแท้จริงแล้วพวกมันคือมนุษย์ครับที่ตัวเอกหลอนและเห็นว่าเป็นสัตว์ประหลาดทั้งนี้มันไม่มีการยืนยันนะครับอย่างไรก็ตามครับสิ่งที่น่าสนใจคือภาพหลอนที่เราเห็นบางครั้งมันก็ไม่เชิงเป็นภาพหลอนเสียทีเดียวแต่มันออกแนวเป็นเหตุการณ์ในอดีตของผู้อื่นมากกว่าอย่างเหตุการณ์ที่กลุ่มโจรได้บุกเข้าไปยังชั้นใต้ดินของบ้านหลังหนึ่งเพื่อขโมยของขโมยทรัพยากรต่างๆทั้งยังกั้นประตูไม่ให้ผู้รอดชีวิตคนอื่นเข้ามาด้วยสิ่งที่เราเห็นคือเมื่อเสบียงหมดไป กลุ่มโจรพวกนี้ พวกเขาก็ได้พยายามขุดอุโมงค์หนีครับ แต่ก็ไม่ทันการที่กลุ่มโจรทั้งหมดได้ตายไปซะก่อน ในตอนที่เราตื่นขึ้นมาจากภวังค์เราจะเห็นว่าตัวอุโมงค์มันได้ถล่มไปนานแล้วนะครับ และพวกโจรที่ตายอยู่ภายในนั้น พร้อมกับผู้รอดชีวิตที่ถูกกั้นไม่ให้เข้ามา พวกเขาเหล่านั้นก็ตายกันไปหมดแล้ว และถูกสสารสีขาว สร้างตัวเลียนแบบขึ้นมา นั่นก็คือเจ้าต้นไม้พูดได้นั่นเองครับ ถ้าสังเกตหน่อย ภายในภาพหลอนของห้องใต้ดินนั้น เราจะเห็นวัวอยู่ด้วย และเมื่อไปดูต้นไม้พูดได้ เราจะพบหน่ออะไรสักอย่างที่เหมือนกับวัวอยู่เช่นเดียวกัน ซึ่งหนึ่งในการตีความที่ค่อนข้างฟังดูเข้าท่ามากที่สุด มันก็คือการมองว่าความฝันหรือภวังค์พวกนี้ มันเป็นเหมือนกับประตูทางเชื่อมครับ เพื่อเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของระบบเจ้าสิ่งมีชีวิตนั้น เราเลยคาดการณ์ได้ว่าผู้ที่ติดเชื้อราของเจ้าสิ่งมีชีวิตนี้ มันจะทำให้คนเหล่านั้นเชื่อมต่อกันในเครือข่ายของจิตใจครับทว่าการเชื่อมต่อนี้มันจะเป็นเพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้น และถูกกระตุ้นผ่านการใช้ essence จนกว่าที่ผู้ติดเชื้อจะไปถึงใจกลางของตัวป่า Darkwood และนอนหลับฝัน เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งกับเจ้าสิ่งมีชีวิตอย่างถาวร หนึ่งในหลักฐานที่สนับสนุนการตีความนี้ คือตอนจบของเกมครับ Darkwood มีตอนจบอยู่ 2 แบบด้วยกันครับ ขึ้นอยู่กับการกระทำของตัวเอก แบบแรกคือ Bliss หมายถึงความสุข สงบ ความสำราญ เป็นตอนจบที่เราจะได้ เมื่อไปถึงช่วงบทส่งท้าย เราจะเดินตามทางไปเรื่อยๆ จนพบกับอพาร์ตเมนต์ของตัวเองครับ เป็นการกลับบ้าน ก่อนที่ตัวเอกจะรีบกลับเข้าห้อง เปลี่ยนเสื้อผ้าและนอนลงบนเตียง แน่นอนครับภาพเหล่านี้ มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นภายในความฝันครับ เป็นภวังค์ขณะที่ภายในความเป็นจริง ตัวเอกของเราได้กลายเป็นหนึ่งในผู้หลับใหล เช่นเดียวกับเหยื่อหลายร้อยคนรอบข้าง ส่วนตอนจบแบบที่ 2 จะเป็นการที่เราตระหนักได้ครับ และหลุดจากการควบคุม ซึ่งการจะได้ตอนจบนี้ เราจะต้องเห็นเหตุการณ์สำคัญ ขณะอยู่ในช่วงบทส่งท้าย ภายในบทนี้เมื่อเรามาถึงอพาร์ตเมนต์ มันจะมีอีเวนต์สำคัญ 4 เรื่องเกิดขึ้นครับ เราต้องเห็น 2 ใน 4 เรื่องนี้ 1 คือวิทยุในชั้นใต้ดินของอพาร์ตเมนต์ที่เราจะต้องไปเปิดและกดฟังไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะดับไป 2 คือประตูล็อกใกล้กับชายไร้บ้าน เราต้องเปิดมันครับ และเข้าไปดูด้านใน ที่เราจะได้พบกับตัวอ่อน 3 คือรอยแยกบนผนังระหว่างทางกลับห้องครับ ที่ด้านในมันจะมี Red Chomper จำนวนมหาศาลอยู่ เราต้องดูมาจนกว่าไฟในโถงทางเดินจะดับลง แล้วก็สุดท้ายครับอย่างที่ 4 คือการตระหนักได้ว่าที่แห่งนี้มันไม่ใช่ความจริง จากการที่เราเดินตามโถงทางเดินไปเรื่อยๆครับ ที่เราจะพบว่ามันทอดยาวออกไปไม่มีจุดสิ้นสุด และยิ่งไกลเท่าไหร่ โถงทางเดิน มันก็ยิ่งมีสภาพเหมือนกับรากมากขึ้นเท่านั้น ในตอนที่เราเห็น 2 จาก 4 เหตุการณ์นี้ อันไหนก็ได้ครับ มันจะมีเรื่องแปลกเกิดขึ้น คือภายในห้องของเรา ที่เราจะได้พบว่ามันมีรากอยู่ตามพื้น และเมื่อเราไปนำไขควงมาเลาะพื้นออก เราจะพบว่าที่แห่งนี้มันเป็นรากของเจ้าสิ่งมีชีวิต โดยพื้นบริเวณใต้เตียง มันจะมีหลุมอยู่ครับ ที่เมื่อลงไปเราจะตื่นขึ้นมาพบกับความจริง ในตอนนี้เราอยู่บนต้นไม้ครับ ร่างกายเปลือยเปล่า และเมื่อเดินไปเรื่อยๆ เราก็จะได้ยลโฉมของเจ้า The Being ลักษณะดูเป็นเหมือนกับควันเป็นหมอกสีขาวที่เปลี่ยนรูปร่างไปเรื่อยๆ บางครั้งเหมือนตัวอ่อน บางครั้งเหมือนใบหน้าคน ซึ่งใกล้กับเจ้าสิ่งมีชีวิตนี้ครับ เราจะได้เจอกับชายคนหนึ่งที่เขาเคยอยู่ในกลุ่ม Outsider มาก่อน เป็นหนึ่งในคนที่รอดชีวิตเหมือนกับตัวเอก แต่ในตอนนี้เราจะเห็นว่าเขาได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของเจ้าสิ่งมีชีวิตนั้นไปแล้ว แต่ที่น่าสนใจคือเจ้าหน้าที่คนดังกล่าว เขากอดปืนพ่นไฟอยู่ครับ เราสามารถนำมันมาใช้ และเผาทุกอย่างให้ราบเป็นหน้ากลองได้ เป็นการปิดฉากทุกอย่าง ทั้งเจ้า The Being และตัวเราในกองเพลิง ทั้งหมดนี้เป็นข้อมูลของ Dark Wood ครับที่ผมพอจะหาได้ ไม่น่าแปลกใจเลยที่คนถึงคิดว่าตัวมันมี HP Lovecraft เป็นแรงบันดาลใจ เพราะพล็อตเรื่องของตัว Dark Wood มันค่อนข้างคล้ายกับ The Color Out of Space ไม่ก็ It ของ Stephen King เลยครับ เป็น Cosmic Horror ใครอยากให้ทำเกมไหนต่อ บอกได้ ใครอยากให้ทำเกมไหนอีกบอกได้ และถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้ายังไม่กด sub ฝากจิ้มเบาๆหนึ่งทีสำหรับวันนี้ The Codex ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
No life I know to compare with pure imagination. Living there, you'll be free if you truly wish to be.